สิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับสึมุงิ ชิโรกาเนะ 1. การกระทำของสึมุงิมีลักษณะที่คล้ายกับจุนโกะ ในตอนที่สึมุงิใส่ร้ายไคเดะว่าเป็นคนฆ่ารันทาโร่ก็คล้ายกับตอนที่จุนโกะใส่ร้ายว่าเคียวโกะเป็นคนฆ่ามุคุโระ 2. ในโพลที่จัดโดยไมนาวิแฟนๆโหวตให้สึมุงิเป็นนักเรียนแดนกันรอนปะ V3 ที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุด 3. ในบทที่ 3 สึมุงิเคยกล่าวถึงเทพเจ้าที่มีผมสีดำและตาสีแดง ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าสึมุงิกำลังพูดถึงอิซุรุคามาคุระจากดันกันรอนปะ 2 Goodbye Despair หรืออาจเป็นทาคุมิฮิจิริฮาระจากดันกันรอนปะไกเด้นคิลเลอร์คิลเลอร์ก็เป็นว่าสำหรับสิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับสึมุงิ ชิโรกาเนะใน EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ